ตอนที่เราไปสมัครงานนะครับ เขาจะถามเราว่า คุณมีจุดแข็งจุดอ่อนอะไรบ้าง ทีนี้เรามาลองฝึกพูดกันนะครับ การบอกจุดแข็งและจุดอ่อนนะครับ ภาษาอังกฤษก็จะพูดว่า talking about strengths and weakness. Talking about strengths and weakness นะครับ การบอกจุดแข็งและจุดอ่อนครับ ฉันเป็นคนอดทนนะครับ เราจะพูดเป็นภาษาอังกฤษว่า I am patient. I am patient นะครับ ฉันเป็นคนอดทนครับ แต่ถ้าเราเป็นคนมีความคิดสร้างสรรค์ครับ ภาษาอังกฤษก็จะพูดว่า I am creative. I am creative ครับ ฉันเป็นคนมีความคิดสร้างสรรค์ แต่ถ้าจุดแข็งของเราคือความซื่อสัตย์นะครับ เราก็จะพูดว่า My strength is honesty นะครับ My strength is honesty. จุดแข็งของฉันคือความซื่อสัตย์ครับ อีกหนึ่งประโยคที่ดีและผมก็ชอบมากๆนะครับ ก็คืออันนี้นะครับ ฉันพูดความจริงกับทุกคนเสมอ I always tell everyone the truth. I always tell everyone the truth นะครับ ฉันพูดความจริงกับทุกคนเสมอครับ ดีมากๆเลย แต่ถ้าใครที่ไม่เคยไปทำงานสายเลยนะครับ ก็ต้องเอาประโยคนี้ไปใช้ครับ I never go to work late นะครับ I never go to work late นะครับ ฉันไม่เคยไปทำงานสายครับ ภาษาอังกฤษเก่งได้ด้วยการฝึกพูดฝึกใช้บ่อยๆนะครับเพื่อนๆ ถ้าชอบคลิปดีๆแบบนี้ครับ กดใจเม้นแชร์กดติดตาม เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ